เอาล่ะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม Tomนิต พารวย มาอยู่กับ ฮานอยนะ ฮานอย ของวันที่1นะฮานอยพรุ่งนี้ ก็ลงไว้ก่อนพรุ่งนี้มันเป็นวันพระ วันพระนี่อาจจะไม่มีเวลานะ ก็เลย ต้องจำใจเมื่อย <coughs> ก็ต้องอัดให้ <coughs> เมื่อยก็ต้องอัดให้ก่อนครับสำหรับฮานอยเนาะ แนวทางล้วนๆนะครับผมนะ ไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอะไรครับเราก็มาลงให้เช่นเดิมเช่นเคยสำหรับแฟนคลับฮานอย แฟนคลับฮานอย เป็นยังไงกันบ้าง นะวันนี้ พอโอเคกันในบ่ครับสำหรับฮานอยมือนี้เป็นไหนบ้างเป็นจังไหนกันแน่ ได้กันบ่สำหรับฮานอย Tomนิตกะเขาอยู่เนาะ สำหรับแนวทางของทางช่องเฮา ถ้าเขาแล้วก็ขอให้หยุดเด้อครับพี่น้องชาวไทยทุกๆท่าน ที่อยู่ด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันอยู่ อาจจะน้อยนิดหรือว่านิดน้อยเราก็ยินดีเสมอไปร่วมทางกันครับ ทางก็อาจจะคูๆพังๆเนี่ยแหละสำหรับ Tomนิต บ่ราบรื่นคือจังช่องอื่นเขาเด้อ เขาอยู่เด้อครับมื้อนี้เนาะถ้าผู้ใดได้เบิ่งช่อง Tomนิตนะฮานอยของเฮาถ้าเขาแล้วก็ขอร้องให้หยุดอ่อนวอนกันเลยครับพ่อครับผมนะ ไม่ต้องไปต่อนะครับขอให้พ่อซำนี้ นะ มาเบิ่งผลฮานอยกันจักหน่อยเป็นจังใดกันบ้างพ่อใดกันแน่บ่ ฮานอยวันนี้ออก พิเศษออก205โอเคเข้าครับ ล่างออก30เนาะเข้าครับเข้าบนล่างเลยสำหรับพิเศษเนาะ นี่แหละประเด็นหลักถ้าเฮา บ่ฮู้ว่ามันจะออกหยังเข้าแล้วก็หยุดครับ ส่วนฮานอยปกติออก ฮานอยปกติออก914ล่างออก71เนาะ หลุดไปเลยเพราะว่ามันไม่เจอกันเลยครับ ส่วน VIP ออก545บนล่างออก40เขาตัวเด่นอยู่0ครับแล้วก็เข้าสายเจาะตัวกันเนาะไปเขาตัวกันให้45ก็เข้าแล้วกับพ่อนี่แหละครับฮานอยของทั้งช่องเรา มันไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอะไร นะพรุ่งนี้ก็มีรัฐบาลแต่เขารัฐบาลแล้วกับพ่อนะเพราะว่ารัฐบาลออกก่อนเนาะ วันที่1สิงหาวันอาทิตย์เรามาเจอกับฮานอยถ้าบอกเขาฮานอยแล้วก็ต้องไปต่อครับวันอาทิตย์เนาะ แมวอดีตกำลังดูแมวแมวมันขึ้นนะขึ้น มา พรุ่งนี้ครับ สายวิ่งสายลูดวันอาทิตย์ฮานอยที่1 สิงหาคม สายวิ่งสายลูดฟันธงไปที่0ครับ ลุ้นลุ้น0ครับลูด0วิ่ง0ตัวเน้นตัวแดงครับ01 06เน้นตัวแดง01 06 0จับคู่ครับ04 05 04 05ทวนอีกครั้ง01 06 04 05รูด0วิ่ง0รอลุ้นกันว่า จะเป็นยังไงเนาะ บางทีเราก็สายรูดหลุดบางทีก็สายรูดเข้าสลับกันครับสายจอหลุดสาย จอเข้าเนาะ กับผู้ใดมักแบบใดก็เป็นดวงเป็นบุญกันแล้วกันเนาะเฮาก็ มันอยู่ที่คุณผู้ชมนำแหละครับผมนะบ่ได้อยู่ที่แอด Tomนิตอย่างเดียวเนาะ มา ไปแล้วนะครับผมนะตัวเด่นเฮา0กับ1ตัวเด่น2ตัวครับ พรุ่งนี้0กับ1มาต่อ1จับคู่ครับ14 15 16ครับ14ทวนอีกครั้ง14 15 16นะตัวเด่นเฮามี2ตัวแล้วกันเนาะ ตัวเด่น0กับ1ว่าจะเป็นยังไงครับมื้ออื่น สำหรับ พรุ่งนี้ทำไมมันเป็นวันพระทำไมเลขเราต่ำจังเลย ไปตามสูตรครับไปตามสูตรเนาะ เราลุ้นกันอีกที่ว่ามันจะเป็นประมาณใดถ้าผู้ใดอยากเข้ากลุ่มเขาก็จะลง ID ไว้ให้คือเก่าแล้วครับ300 บาทตลอดชีพเนาะไม่ต้อง ดูใน YouTube ก็ไปดูในไลน์ง่ายเนาะ ก็ไปอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันเนาะเป็นคุยทั่วไปนะครับมา ตัวกันครับ45 46 56ครับ ตัวกันครับ45 46 56ครับโอเค สำหรับ10ตัวเจาะสายรูดก็ วัดใจกันไป10ตัวเจาะมา ถ้าใครมักล่าหุ้น วันเสาร์อาทิตย์จะเป็นหุ้น VIP นะ ล่าหุ้นพรุ่งนี้ก็ จับ2ตัวรูด5กับ6ครับตัวเด่นล่าหุ้น5กับ6รูด2ตัว5กับ6จัดไปครับสำหรับล่าหุ้น VIP เสาร์อาทิตย์5กับ6รูด2ตัวชอบบนก็รูดบนชอบล่างก็รูดล่างไปเลยครับสำหรับล่าหุ้น นะ มา จับ3ตัวครับ901 306 706 906มา โอเคแล้วเนาะสำหรับจับ3ตัวอีกครั้งหนึ่ง901 306 706 906โอเคครับผมนะ แนวทางล้วนๆแนวทางกับ การคำนวณของเฮาเนาะไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกอะไร เราก็เป็นเพียงแนวทางให้ฝากให้กำลังใจดูรับชมกันไปวิเคราะห์กันไปก็แล้วกันครับมักกะจัดบ่มักกะเลื่อนผ่านบ่ว่ากันนะสำหรับมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับที่มารับชมครับผม